อ่าสวัสดีครับวันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้ทำการลงมาสำรวจยังโรงงานร้างอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าจะมีใครให้สัมภาษณ์บ้างไปกันเลย เอเลนเอเลนดูด้วยเอเลน
อะไรอะไร
โอ้ชิ
เออเออ
ครับตอนนี้เราได้เจอกับแมงพ่นคำอีกแล้วครับเป็นอะไรที่สยองขวัญมาก
มันยิงมันยิงมันยิงใหญ่ มันยิงใหญ่ใส่ฉันน่ะ มันยิงใหญ่มันยิงใหญ่
ในตากล้องตากล้องตากล้อง
โอ้ยโอ้ยฉันจะฟิน โอ้ยมันมันก่อรัดมันเหวี่ยงฉัน มันก่อรัดมันเหวี่ยง
เกี่ยวมันขาดไหม
ตอนนี้ตอนนี้ได้กล้องมาแล้วได้กล้องแล้วไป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 ไอ้เหี้ยมันมันแคมว่ะมันแคมว่ะ ดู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 เข้ายังไงวะ
แล้วกูต้องทำไงเนี่ย
กูด้วย ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเออเออ เออ งี้มึงเอางี้เลย
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาใกล้ใกล้ใกล้
เร็วเร็วเร็วเออเข้ามาแล้วธนุเร็วเร็วเออนั่นแหละเยี่ยม
จีเนียส
เราเรารอดมาแค่นี้นะโอเคกลับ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 